ช้างไหมช้าง
ตอนนี้เราก็มาถึง โรงเรียนนเรศวรห้วยผึ้งกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง พีทีก็มาทำ CSR ที่นี่นะครับ
พอแล้วไม่ต้อง
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตรงนี้กันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตามผมมาเลยครับ เราจะเข้าข้างในกันนะครับ นี่คือโรงเรียน นเรศวรห้วยผึ้งนะครับ ทุกคนนะครับ โอ้ยน่ารักเลยเนี่ยตัวน้อยๆตัวน้อย เอาเด็กน้อยเด็กน้อยไหมเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยมองกล้องหน่อยเด็กน้อยเด็กน้อย
ขอบัตรประชาชนหน่อยครับ บัตรประชาชน
สวัสดีครับพี่ๆนักข่าวนะครับ ก็โครงการ PT ทำจริงไม่ทิ้งกันของเราเองนะก็จัดครั้งนี้เป็น ครั้งที่ 16 แล้วนะครับ ผ่านมาเร็วมากนะครับ 4 ปีละ นะครับ ก็เรามาร่วมทำกิจกรรมดีๆ กับพี่ๆนะครับ พี่ๆก็ให้การ ดูแลสนับสนุนด้วยดีมาตลอดมาร่วมกัน 15 ครั้งที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่รักกันจริง ก็ และโครงการก็ไม่ได้อยู่ยืนมาถึงอย่างนี้นะครับ และเราก็มั่นใจว่าโครงการดีๆ อย่างนี้ทาง PTG ก็จะพยายามจัดให้มีขึ้นเป็นประจำนะครับตลอดนะครับ จากนี้ก็จะ ยังยืนยันว่าเราจะจัดอย่างนี้ตลอดไปนะครับ โดยเฉพาะโครงการPT ชุมชนตาสว่างนะครับ ซึ่งเราได้ร่วมกันมาช่วยกันดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งมี ปัญหาทางด้านสายตานะครับ แล้วก็ต้อง อยู่ ในหมู่บ้านชุมชนคนเดียว นะครับ ลูกหลานต้องเข้าไปทำงานในเมืองอะไรพวกนี้นะครับเราก็มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาตัด ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นนะครับ ให้กับผู้สูงอายุนะครับขณะเดียวกันเราก็ได้มาช่วยส่งเสริม กิจกรรมสาธารณสุขต่างๆ ของชุมชนนะครับ ตลอดจนโรงเรียนนะครับ แล้วก็มา โดยเฉพาะการ สนับสนุนทางด้านของเครื่องไม้เครื่องมือ พันธุ์ปลาอะไรพวกนี้เป็นการสร้างให้ชุมชนมีความอยู่ดีมีสุขไปกับ PT นะครับเพราะ PT เองก็มา ทำ ธุรกิจนะครับร่วมกับชุมชนอยู่ เราก็อยากจะส่วนหนึ่งเราก็พยายามที่จะช่วยดูแล ชุมชนให้อยู่ดีมีสุขไปด้วยกับ PT นะครับ